จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะของวันที่ 17 พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะทั้งสองรอบ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของนิเคอิที่เฮาให้ไป วันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะ จากที่เฮาให้ไป เฮาก็ให้ฟัน2วิ่งรูด3กับ2ผลที่ออกมาบนออก127ล่างออก46จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด2ก็ออก27เนาะจ้ะ เป็นจังไดแน่นอจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายว่าออกตัวใด สำหรับรอบบ่ายเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไป ฟัน4วิ่งรูด5กับ4ผลที่ออกมาบนออก182ล่างออก32จ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิวันที่ 17 พฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่ ก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะของวันที่ 17 พฤศจิกายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าเนาะจ้ะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเฮาก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้28 29 20 21จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 38 39 30 31จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปเลยเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า สำหรับแนวทางรอบบ่ายเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่น เฮาก็ให้เด่น 8 กับเด่น 9 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 8 วิ่งรูดก็ให้ 9 กับ 8 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 86 87 88 89จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 92 93 94 95จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบบ่ายไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 17 พฤศจิกายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ ถึงสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า